เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบห้านาฬิกาสองนาทีนายกรัฐมนตรีเผยหากยังควบคุมสถานการณ์ไม่ได้อาจมีประกาศมาตรการเข้มข้นขึ้นยืนยันยังไม่มีแนวคิดยกเลิกพรกฉุกเฉินย้ำพบสินค้าราคาสูงให้รีบแจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่พร้อมเข้าตรวจสอบทันที สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีกระทรวงสาธารณสุขชี้แจงขั้นตอนการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยืนยันไม่อนุญาตให้ผู้ติดเชื้อกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านโดยเด็ดขาด สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีครม.อนุมัติตั้งคณะกรรมการตรวจกักตุนสินค้าชุดใหม่พร้อมเห็นชอบปรับรับผลตอบแทนว่างงานจากเหตุสุดวิสัย สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีธนกรเผยพลังประชารัฐประสานสสเร่งทำความเข้าใจชาวบ้านรับ ห้าพัน บาท สามเดือนย้ำลงทะเบียนสำเร็จต้องผ่านการตรวจสอบและคัดกรองเข้มเพื่อช่วยคนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า จริงๆล่าสุด สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสทท.เผยโควิด สิบเก้า ทำนักท่องเที่ยวต่างชาติหายไตรมาสหนึ่งลดร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเก้าหก รายได้หายร้อยละ สามสิบแปดจุดสี่ แนะรัฐใช้พรกฉุกเฉินคุมสถานการณ์เข้ม
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup